หล่อมุนเท่ขนดกยันตูดขนาดนี้เป็นของคุณครับผม <laughs> ผมหล่อไหมคะ หล่อไหมคะผมหล่อไหมคะนี่ไม่ได้ใช้แชมพูนะครับ ผมดกดำธรรมชาติ ผมหล่อไหมครับท่านผู้ชม หล่อไหมครับ ขอกดหัวใจความให้ความหล่อผมหนึ่งดวงนะครับ โอ้ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ด้วยออว้าว ว้าวหล่อที่สุดเลยอะเฮ้ย หล่อขนาดนี้เป็นของคุณ ชิง